ที่วัด พระยาสุเรนทร์ ถนนพระยาสุเรนทร์ แขวงสามวาตะวันตก เขตคลองสามวากรุงเทพมหานครครับ หลวงพ่อพัฒน์ วัดธารทหาร ห้วยด้วน ตำบลธารทหาร อำเภอหนองบัว นครสวรรค์ เดินทางมาเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่นกฐิน วัดพระยาสุเรนทร์ ท่านเดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์ถึงกรุงเทพมหานคร ระยะทางไปกลับร่วม 500 กิโลเมตร หลังจากอาพาธต้องรักษาสุขภาพที่โรงพยาบาลแล้วหายดี ไม่กี่วัน ในส่วนกลุ่มลูกศิษย์หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน นำโดยนายต่อสุขประเสริฐ นายป่านเทียนจันทร์ นายพิเชษฐ์โพนาค ได้เข้ายื่นร้องเรียนถอดถอนผู้ดูแลหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ หลายหน่วยงานต่างๆ เช่นกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เพราะบางพวกที่เกี่ยวข้องที่พาท่านออกจากวัดบ่อยๆ เดินทางไปไกลๆ ล่าสุดเป็นเหตุต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล และมีการเผยแพร่รูปภาพของหลวงพ่อที่นอนเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลไปในกลุ่มต่างๆ จนเกิดความไม่พอใจกับสานุศิษย์เพราะทุกคนเป็นห่วงสุขภาพของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน เพราะท่านมีอายุถึง 100 ปีแล้ว จึงเป็นประเด็นให้สังคมและผู้ที่เคารพนับถือศรัทธาในท่านได้ทวงถามถึงการบริหารจัดการกิจนิมนต์และการดูแลสุขภาพของท่าน เพราะด้วยสภาพของสังขารของหลวงพ่อที่มีอายุ100 กว่าปีแล้ว ล่าสุดเป็นเหตุต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลและมีการเผยแพร่รูปหลวงพ่อที่นอนเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลไปในกลุ่มต่างๆ จนเกิดความไม่พอใจกับสานุศิษย์เพราะทุกคนเป็นห่วงสุขภาพของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนเพราะท่านมีอายุถึง100 ปีแล้ว จึงเป็นประเด็นให้สังคมและผู้ที่มีความเคารพศรัทธาในท่านได้ทวงถามถึงการบริหารจัดการกิจนิมนต์และการดูแลสุขภาพของท่าน เพราะด้วยสภาพของสังขารของท่านที่มีอายุกว่า100 ปีแล้ว สังคมและผู้ที่มีความเคารพศรัทธาจึงตระหนักถึงเรื่องสุขภาพร่างกายของท่าน และทำไมการบริหารจัดการให้ท่านได้พักผ่อนจึงยังไม่เพียงพอ ซึ่งความเป็นจริงแล้วผู้ที่ดูแลเรื่องของการรับกิจนิมนต์น่าจะคำนึงถึงเรื่องสุขภาพของท่านให้มาก เพราะเป็นการรักษาสุขภาพ รักษากายสังขารให้แข็งแรงอยู่กับเราไปนานๆ ซึ่งทราบว่าขณะนี้กิจนิมนต์ของท่านยาวไปจนถึงปีพุทธศักราช 2565 ปีหน้าเลยทีเดียว ไม่ควรเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนจนไม่คำนึงถึงสุขภาพ หยุดนิมนต์หลวงพ่อออกจากวัดกันสักที เลิกเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนของตัวเองนะครับ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านผู้มีอภิสิทธิ์ชนทั้งหลาย หลวงปู่ท่านเมตตา แต่ก็ต้องเป็นห่วงสุขภาพของท่านบ้างนะครับ นึกถึงคนอายุ100 ปี นั่งรถไปไกลๆทุกวัน เราคนหนุ่มคนสาว นั่งรถนานๆยังเพลียเลยครับ ช่วยกันรักษาธาตุขันธ์ของหลวงปู่กันเถอะครับ สาธุ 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 News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน